ไม่ได้วาดฝัน
ฝันไว้
อะไรเลยค่ะ ใช่ค่ะสำหรับอะไรแบบนั้นแต่ว่างานแต่งอะ
อ้าวแต่เราเคยบอกว่าเราอยากได้
มีในหัวแล้ว
อ๋อ
Oh God จริงๆเป็นทริปที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะไปตั้งแต่แรกค่ะ
อ่า
แบบจองตั๋วแบบ2วันก่อนแล้วก็ไปอะค่ะ เพราะว่าละครยังไม่ได้เริ่มถ่ายก็เลยอ่ะไหนๆก็ว่างไปด้วยแล้วกัน
คือพี่ย่าไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็กลับบ้าน ปีใหม่ผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยไปสวิสเลย
เออ เออแต่สกีก็สนุกสนานนะคะ
<laughs> ก็ จริงๆอะหนูสกีไม่เป็นค่ะ
<laughs> เออ
ไม่เคยเรียนตอนนั้น
ใช่ เคยเรียนตอนเด็กๆมากๆค่ะอือหือ
เออ แต่พี่แบร์ดูแบบว่า enjoy มาก
ใช่เขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> แล้วเขาไม่สอนเราเหรอลูกเขาสอนสอนมาเออ
สอนสอนสอนค่ะเท่าที่เขาจะสอนได้
ที่เห็น
แต่ว่าก็ ตูดเขียวมาก <laughs> แบบล้มไม่หยุดเลยอือหือ
ถ้ามันเป็นแบบทริปแบบเผชิญว่าเราก้าวผ่านความกลัวของเราด้วยถูกไหม
เออ
ค่ะตอนเด็กๆแบบสกีค่ะ แล้วก็เหมือนที่บ้านมีทุกคนเก่งมากๆแล้วทุกคนก็ค่อนข้างกดดัน เราให้แบบให้ลง slope ใหญ่เลย แล้วก็ยังปิดพิยังเบรกไม่เป็น
อ่า
เราจะชนคนอื่นเราตกใจแล้วก็แบบฝังใจค่ะ
ค่ะ อ่า ฝังใจ
แล้วตอนนี้มัน
เพราะว่าเราหยุดไม่ได้อะ
หายกลัวแล้วใช่ไหมตอนนี้
ก็
ตอนนี้ชนไหมคะ
ไม่ชนใคร
อ่า
ค่ะ
เป็นทริปก้าวผ่าน
ก็รู้สึกว่าแบบ
เหตุการณ์ร้าย ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญชุดสกีทำให้เราดูหุ่นดีมาก
อ่า เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะเล่นไม่เก่งก็ขอให้ดูสวยแล้วกัน
ใช่ มีคนชมว่าแบบญาญ่าก็เอาชุดสกีอยู่เพราะมันต้องพองๆแต่ว่าเราสามารถโชว์
เออ
curve แบบอะไรได้สวยงาม
เอาอยู่คุณครู
เออ
เออ
เอาสิ
เอาสิ
ไม่ต้องตอบนะคะ
เออแล้ว
ต้องตอบ
react ตามไปเลยค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าหนูใส่แล้วหนูสวยโอเค
เออ
อ่า
แต่นอกจากชุดหลายคนก็โฟกัสสร้อยเพชร
อ๋อใช่ค่ะก็เป็นของขวัญ ที่พี่แบร์ให้ค่ะ ครบรอบ
รอบเลยยะ
11 ปี
อ๋อ
ใช
อะไรนะ
่
เป็นสิ่งที่เราขอเขาไว้
ไม่ได้ขอค่ะ
เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ใช่จริง ๆ มันน่ารักมากเลยมันมีแบบมันมีของที่หนูชอบเป็น pendant แบบมีม้ามีไอติมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าสั่งทำพิเศษเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ยเร็วมากเลย
อืม ก็ให้นะคะ ก็ให้นะคะ ก็อยากให้แบบวันที่มันสำคัญมันสำคัญขึ้นมาอีกนิดนึง
เขาให้ ที่ไหน เขาเอาไป
ให้ที่นี่ค่ะใช่
อ๋อที่ไทย
แต่ว่ายังหาโอกาสใส่ไม่ได้
ก็เรียนไปใส่ที่
แต่ใส่ที่นี่แล้วหนาวมาก
แฟนๆแซวว่า เออ
หนูอดทนมาก
แฟนๆแซวว่าเม็ดเพชรแสบตามาก
ความเย็น
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เอ อเอาสิวันนี้มันหลด
พี่แบร์
วันนี้เลิศนะ
พี่แบร์ดีไซน์เองพี่แบร์แบบดีไซน์เองไหมคะหรือว่าโอ้
ใช่ค่ะเขาดีไซน์เองหมดเลยอือหือ
โอ้
แต่ทำไมแบบมาพร้อมกับแคปชั่นว่าแบบว่าสร้อยนี้แบบแฟน
หนูเขียนว่าอะไรนะ
เออพี่ดูให้
หนูบอกว่าขอให้ปีใหม่นี้มันแบบวิบวับเท่ากับสร้อยที่แฟนซื้อให้ค่ะ
เอา
แล้วมีแฮชแท็กคนขี้อวด
คิดนานมากคิดนานมากคิดก่อนที่จะเอาชุดไปเลย
อ่าตอนที่เขาเอามาให้เขาบอกอะไรกับเราอะครับ
ไม่ได้บอกอะไรนะคะ จริงๆ พวกแบบ anniversary ของขวัญก็จะให้กันเป็นปกติอยู่
คือยื่นให้เลยที่แบบ
ยื่นให้ anniversary
ใช่ค่ะใช่ค่ะอือฮึ
หรอ
คือได้เองใช่ไหมพี่แบร์เห็นพี่แบร์ บอกได้ไหม ยังไม่ให้เหรอคะ
A cake <laughs> ให้ขนมมั้งคะให้แบบของกินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ทำเองเหรอ
ไม่
โอ้ยแรงมาก
<laughs> สลับกันค่ะ ปีที่แล้วหนูให้ของใหญ่ไปแล้ว
เป็น
พี่แบร์บอกไหมครับว่าทำไมถึงแบบดีไซน์มาเป็นแบบ
เออ
มีความหมายไหมเออ
นี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นของที่หนูชอบหมดเลยค่ะ
อ๋อมันประกอบไปด้วยเพชร
อ๋อ
ใช่ เป็นเหมือนแบบเป็นม้าที่เป็นเพชรอะไรอย่างนี้
อ่าก็มุกนี้คือ detail คือทุกอย่างที่น้องย่าชอบหมดเลย
ประมาณนั้นค่ะ
อืมใส่ใจทุก
เป็นแบบเดียวในโลกเลยที่ออกแบบ
ใช้เส้นเดียวในโลก
เส้นเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในใจ
น่าจะนะ เพราะว่าใช่เขา
เออ
มองตรง
น่าจะค่ะ
ดีไซน์เอง
เพราะว่าเขาคิดแอกคิดเขาคิดแบบเอง
ดีไซน์เอง
เออตอนเขาบอก
เออ
concept อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบอู้อย่างเงี้ยเลยไหม
อืม
ตอนแรกอะหนูไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรเลยค่ะ หนูก็เห็นว่าอู้เพชรเต็มเลยเพชรเต็มเลย
เออ
<laughs>
เห็นเพชรก่อนเลยเหรอ
คือมองที่ความวิบวับก่อน
รู้สึกว้าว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 
เออ
เออ
แล้วเขาบอกว่านี่มันคือไอติมนะ เห็นไหมหัวใจนะอะไร
อืม
อ่
อย่างงี้ค่ะ
เออ
อย่าง
แอบถามราคามาไหมคะ
า
เออ
ว่าพี่แบร์คะ
ไม่ถามไม่ถามเราไม่ถามกันค่ะ
เออ
เออ
เพราะไม่อย่างนั้นของขวัญต่อไปเราก็ต้องเท่านั้นแล้วเหมือนเดิมจะหนักมากค่ะ
เราจะหนักเนาะ
การบ้านมันจะหนักเรา
อย่างในนั้นในสร้อยเพชรมันมีสัญลักษณ์ของพี่แบร์อะไรอยู่ในนั้นไหมฮะที่แบบบ่งบอกถึงแบบความเป็นตัวของพี่แบร์ฮะ
มีสลักชื่อหรือแบบ
อืม
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มี
ไม่มี
มีของเราทั้งนั้นเลย
มองตรงลูก
เป็นสิ่งที่เราชอบหมดเลย
ใช่มีแต่ของที่หนูชอบ
อ่า
มองพี่หางตาก็พอลูก
แต่หลายคนก็ลุ้นว่าแบบจะมี
<laughs>
moment อะไรหรือเปล่ากับทริปนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทริปสวิสเหรอคะ
ใช่เพราะเห็นมีทำหิมะรูปหัวใจ
เออ เออ
ไม่มี
ปั้น ปั้นปั้นกันนานไหม
<laughs> ดูสายตาดูผิดหวังอยู่นะ
เสียผิดหวังจริงๆรอคอยเหรอลูกตัว
ไม่ไม่ไม่
เออ
ยังไงเออ
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็หลายคนถามค่ะเพราะว่ามัน
ใช่
เออ
เป็นหัวใจแต่
อืม
ใช่
ว่า ไม่รู้มันเล่นเล่นกันเฉยๆก็เลยปั้นใช่
อ๋อ แอบมีคิดบ้างไหมคะว่ามันจะมี moment พิเศษไม่เลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า
ไม่น่าใช่
เรามีเซนส์
ใช่หนูว่าไม่ใช่ทริปนั้นแน่นอน
เออ
อืม
ก็คิดอยู่แล้วว่าไม่ใช่เพราะว่า
แล้วมีการ
ไม่ได้ตั้งใจจะไปอยู่แล้วด้วยค่ะเหมือนแบบอยู่ดีๆก็
อ่า
ติดปรับ
ไป ใช่ค่ะ
คือเราเซนส์แรงเหรอเขาว่าเขาจะขอเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาเรา
เขาจะรอบคอบขนาดนั้นเลยเหรอหนูอีก2
เออ
วันที่เขาบินกันไปแล้วแล้วหนู
ตรงเลย
เขาบินกันไปแล้วแล้วหนูเพิ่งซื้อตั๋วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอาเผื่อเขาเปลี่ยนเกมทันแบบว่ากระทัน
อืม
เผื่อเขาจะพก
หันอะไรอย่างเงี้ย
I don't think so ไม่น่าไม่น่า
ติดตัวตลอดเวลา
อืม
ไม่รู้ไม่หนูไม่รู้
แล้วตอนที่จัดกระเป๋าคิดไหมว่าเดี๋ยวเผื่อเตรียมชุดสวย
ไม่ค่ะ
เออ
ไม่ขนาดนั้นใช่ค่ะ
อืม
มันหนาวเตรียมอะไรสวยมากไม่ได้เดี๋ยวไม่ไหว
อ่า
หรือเพราะเราสวยตลอดเวลาแล้วไม่ต้องอะไรมากก็ได้
ไม่
ๆก็ด้วย
เอาก็เหมือนคิมนะเพราะว่าคิมเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเขาก็ยังแบบ
<laughs>
เขาก็ชุดวอร์มเลยนะ
โดน เซอร์ไพรส์ได้เลย
ใช่ค่ะชุดวอร์ม
อ่ะคิดหนักแล้ว
มี sense ไหมคะว่าปีนี้มี sense ไหมคะว่าปีนี้
I don't know ไม่รู้เลยค่ะ
เออ
อืม
ไม่และความคาดหวังของเราที่เราบอกว่าอยากให้แบบ ตอนขอแต่งงานอยู่ที่บ้านที่นอร์เวย์ที่อะไร
ขยี้เรา
อ๋อไม่ได้คาดไว้ไม่
เอาไป
ได้วาดฝัน
ฝันไว้
อะไรเลยค่ะ ใช่ค่ะสำหรับอะไรแบบนั้นแต่ว่างานแต่งอ่ะ
อ้าวแต่เราเคยบอกว่าเราอยากได้
มีในหัวแล้ว
อ๋อ
ใช่
Oh God
เดี๋ยวงั้นแต่คือมีในหัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่เด็กค่ะ ตั้งแต่เด็กใช่ค่ะ
แต่บอกเขาแล้วใช่ไหมว่าอยากได้แบบไหน request ไปแล้ว
เหมือนจะเคยเล่าให้ฟังค่ะ เคยเล่าให้ฟัง
คือเป็นไปได้จริง
ต้องมีคนขอหนูก่อนค่ะ
ต้องมีคนขอหนูก่อน
วาเลนไทน์ทำงานค่ะ
ไม่มีฉลองเลยเหรอ
งานคู่ไหม ไม่งานคู่นะคะงานคู่ไหม
ไม่ค่ะถ่ายงานใช่ค่ะ
มีนัดฉลองก่อนหรือหลังไหม
ยังไม่ถึง เดือนนี้เดือนละเดือนนี้ยังไม่เดือนหน้าค่ะ เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนปีที่แล้วก็ที่ไปปิกนิกกันที่สวนในเวลาฉุกเฉียด
อ๋อไม่รู้เดี๋ยวลองดูอีกทีค่ะ
โอเคไหม
โอเคนะคะ
โอเคค่ะพี่ย่าขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ะ
ยายา insert ก่อนยา
พี่ย่า insert นิดนึงลูก
insert วิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูป
ใช่